ถ่ายคลิปพอกโคลน โอ้โหเจอแบบนี้เข้าไปทำเอาบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หัวใจว้าวุ่นกันน่าดู เมื่อล่าสุด นางเอกซุปตามะปราง อลิสาขุนแขวงได้ลุกขึ้นมาเปิดโหมดเซ็กซี่ระดับ 10 เต็ม 10 ให้โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต้องลุกเป็นไฟด้วยการปล่อยคลิปวิดีโอโชว์ลีลาพอกผิวด้วยโคลนลงบนอินสตาแกรม ALISAA โดยภาพที่ปรากฏให้เห็นในคลิปดังกล่าว จะเป็นการรวบรวมเอาช็อตเด็ดตั้งแต่เริ่มต้นเตรียมผิวล้างตัวพอกโคลนไปจนถึงตอนที่นอนอาบแดด แถมชุดที่ใส่ก็ยังเป็นบิกินี่ตัวจิ๋วสีสันสดใส ซึ่งเผยให้เห็นหุ่นสวยและเต็มเฟรม แน่นอนว่างานนี้นอกจากจะโกยยอดไลค์และกวาดยอดวิวทะลุหลักล้านไปได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วแล้วทุกคนก็ยังเอ่ยปากชื่นชม เป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าณจุดนี้มะปราง อลิสาทั้งน่ารักทั้งเซ็กซี่ระดับความละมุนเกินต้านจริงๆ